ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็มา พบกับพี่น้อง กับเหรียญ10 บาทอีกเช่นเคยนะครับซึ่งเหรียญปีพ.ศ.นี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยสดงดงามอีกปีพ.ศ.หนึ่งนะครับ จะเป็นเหรียญปีพ.ศ.ไหนก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาติดตามรับชมกันได้ในคลิปราคาเป็นอย่างไรนะครับมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันหรือเปล่าในตลาดนักสะสมปีพ.ศ.นี้น่าเก็บสะสมมากน้อยขนาดไหนนะครับเราไปรับข้อมูลพร้อมๆกับกษาปณ์เมืองสยามได้เลยนะครับ เหรียญ10 บาท มีอยู่หลายปีพ.ศ.นะครับที่มีการ ประเมินราคาเอาไว้ถือได้ว่าสูงนะครับมีอยู่8ปีพ.ศ.ที่มีราคาตั้งแต่400 บาทขึ้นไปนะครับ8ปีพ.ศ.เลยทีเดียวนะครับพี่น้องจะเป็นปีพ.ศ.ใดนะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกันในคลิปนะครับในช่องของเราเราจะนำเอาข้อมูลต่างๆเอามารีวิวฝากทุกๆท่านในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความโดดเด่นและความสวยงามถึงแม้จะมียอดการผลิตนั้นค่อนข้างสูง แต่ก็ยังเป็นเหรียญที่ หายากอีกเหรียญปีพ.ศ.หนึ่งนะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยบริเวณขอบเหรียญนั้นเหรียญ10 บาทรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่จะระบุเหมือนกันเหรียญ10 บาทนี้ถือได้ว่ามีเอกลักษณ์ความสวยงามต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลวดลายด้านหน้าหรือลวดลายด้านหลังนะครับพี่น้องเราจะเห็นได้ถึงเส้นสวยงามของเหรียญเลยทีเดียวนะครับและก็เหรียญ10 บาทนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความพิเศษนะครับความผิดปกติจากกระบวนการผลิตค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทำไม ถึงมีแต่เหรียญชนิดราคา10 บาทที่มีความผิดปกตินะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักนิดสักหน่อยนะครับพี่น้อง ซึ่งเหรียญ10 บาทนี้พี่น้องจะเห็นได้เป็นลักษณะสองสี นะครับเห็นไหม ลักษณะสองสีนะครับซึ่งจะเป็นสีขาวกับสีทอง นะครับสีขาวคือเป็นเหรียญเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับสีขาวคือเนื้อนิกเกิลส่วนสีทองคืออลูมิเนียมบรอนซ์นั่นเองนะครับหรือว่าเราเรียกกันว่าทองเหลืองทองเหลืองนั่นแหละนะครับซึ่งการขึ้นรูปการปั๊มขึ้นรูปนั้นจะเป็นการปั๊มขึ้นรูปด้วย วัสดุ2ชิ้นนะครับพี่น้อง วัสดุ2ชิ้นจึงเป็นอีกส่วนหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งที่ยากต่อการควบคุมหรือยากต่อการกำหนด ต่างๆนั่นเองเนาะอาจจะมีความผิดพลาดได้บ้าง นะครับหรืออาจจะมากเลยทีเดียวสำหรับการปั๊มชิ้นงานที่เป็น2ชิ้นขึ้นไปนะครับจะแตกต่างจากเหรียญพวกนี้ นะครับพี่น้องเหรียญพวกนี้อาจจะเป็นแผ่นแผ่นเดียวหรือว่าอาจจะเป็นชิ้นงานเพียงแค่ชิ้นงานเดียวเข้าไปปั๊มออกมานะครับจะมีแม่แบบด้านบนกับด้านล่าง ที่มีลวดลายที่แตกต่างกันออกไปนะครับเช่นเดียวกับเหรียญ10 บาทแบบนี้นะครับพี่น้องแม่พิมพ์ด้านล่างกับแม่พิมพ์ด้านบนนะครับก็จะเป็นลวดลายที่แตกต่างกันแต่ลักษณะการปั๊มนั้นก็คือวัสดุ2ชิ้นนะครับปั๊มเพื่อให้ประกบกันนั่นเองเนาะ จึงทำให้มีความผิดพลาดได้ง่ายนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทดังนั้นนักสะสมต่างๆนั้นจึง มีแนวคิดในการเก็บสะสมในลักษณะเหรียญที่มีความผิดพลาดต่างๆเช่นเดียวกันนะครับแต่ ส่วนใหญ่แล้วหลายๆท่านเลือกเก็บสะสมในลักษณะเหรียญ UNC หรือว่าเหรียญที่มีความ สมบูรณ์นั่นเองอนาคตข้างหน้านั้นมีราคาที่สูงกว่าเหรียญที่ผิดปกติแน่นอน นะครับยังหาได้ในระบบหมุนเวียนนะครับหาสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามเก็บสะสมเอาไว้ในวันข้างหน้าไม่แน่นะครับเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนี้อาจมีความต้องการในตลาดนักสะสมที่มากขึ้นเช่นเดียวกับเหรียญปีพศนี้นั่นก็คือเหรียญปีพศ 2545 นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะผลิตออกมาถึง 61,333,000 เหรียญนะครับแต่เหรียญตัวนี้ก็ยังหาในลักษณะที่สมบูรณ์นั้น ยากเช่นเดียวกันนะครับหายากเช่นเดียวกันแต่ในลักษณะที่ผ่านการใช้งานแล้วหาง่าย นะครับ ในลักษณะที่ผ่านการใช้งานนั้นหาง่ายมากแต่เหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งาน หาได้ ค่อนข้างยากมากเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่จะมีกับตามเพจต่างๆนะครับตามร้านขายเหรียญ ต่างๆนั่นเองนะครับก็ยังพอมีให้เราได้ สะสมอยู่นะครับแต่ต้องแลกด้วยราคาที่สูงเช่นเดียวกัน ปีพุทธศักราช 2545 UNC นั้นเขาประเมินเอาไว้ถึง 120 บาทต่อเหรียญนะครับวันข้างหน้าไม่แน่นะครับ120 บาทอาจจะเป็นราคา 1,200 บาท 12,000 บาท ไม่แน่นะครับพี่น้อง ดังนั้นเหรียญเก่าๆ สวยๆ งามๆ ก็เก็บเอาไว้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าหรือเหรียญใหม่ ส่วนเหรียญต่างๆนะครับของชนิดราคาต่างๆ นั้นพี่น้องก็ให้ดูในลักษณะเหรียญแล้วกันนะครับ ในการเก็บสะสม ไม่ว่าจะเป็นสภาพเหรียญ ปีพศที่หายาก จำนวนการผลิตที่น้อยนะครับ พวกนั้นจะทำให้เหรียญของเรามีความต้องการในตลาดนักสะสมในวันข้างหน้าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ